ครับอีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวปู่ตุ๋ยของเราเจ้าของที่สร้างวัดเสาเดียวนั้น จะ อ่าอ่านพูดเป็นภาษาเวียดนามใช่ไหมปู่ตุ๋ย อ่าเชิญเลยครับ
Xin kính chào bà con toàn thể Việt kiều trên đất Hoàng gia Thái Lan, quê hương thứ hai. Sức khỏe dồi dào, hạnh phúc, thịnh vượng. Điều kiện tôi xây dựng chùa một cột để tưởng nhớ quê hương, vì tôi xem YouTube Việt Nam một bà mẹ Việt kiều theo chồng qua theo chồng qua ở châu Phi, bà dạy cho con để biết quê hương mẹ đã xây dựng một cái cổng làng ở nơi quê hương thứ hai của bà. Bà là để con cháu nhớ quê hương mẹ. Xin cảm ơn bà con Việt kiều toàn Thái Lan.
อ่าเสี่ยโมดฟังแล้วเป็นไง
ฟังแล้วก็ แปลไม่เป็นแต่แต่มีความรู้สึกว่า ซึ้งซึ้งครับ
ถึง
ครับ
เขาเรียกหวันใช่ไหม
เออ
<laughs> แต่งหวัน
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แบบขึ้นมาแล้วแล้วเสาแล้ว
คือตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สุสานนะครับ สถานที่แห่งนี้ที่กำลังพรุ่งนี้จะลงเสาเอก ก็ ประธานในพิธีก็คือนายกหมูอารยา จังหวัดหนองคายครับกำลังเดินทางมาก็คงจะถึง อีกสักพักใหญ่ๆก็คงจะถึงที่สุสานนี้นะครับ เต็นท์เราก็เตรียมไว้เรียบร้อยด้านล่างนั้น เสาเอกกำลังมัด เขาเรียกผูกเหล็กอยู่นะครับ ผูกเหล็กเสร็จเรียบร้อยกระดกขึ้นมาเทปูนเป็นงานว่า โอ้โหสูงแปดเมตรเลย ก็ต้องทำสองท่อน ครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับน้ำตอนนี้ ที่บ่อนี้ก็เหลือประมาณลึกสี่เมตรนะครับ ถ้ามันเต็มสระนี่ก็ประมาณ แปดเมตร ได้ครับคุณตุ๋ย อ่าคอยติดตามคลิปหน้านะครับ ซันนี่เรียกไปกินลาบแปลง
ไป
ไป
เสร็จแค่
มาแล้ว